สวัสดีครับ วันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านนะครับ จะมาให้ข้อสังเกตนะครับสำหรับคนที่ขับเอ่อ toyotacamry นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ACV สามสิบ นะครับ ACV สี่สิบ นะครับ หรือว่า ACV ห้าสิบ นะครับ พวกเครื่องบล็อก หนึ่ง เอ สอง เอ นะครับ หรือว่าเอ่อเอาผาดก็ได้นะครับ เอาผาดก็จะเป็นเครื่อง บล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือตัว เพลาบาลานซ์ นะครับ คือ เพลาบาลานซ์ เนี่ยเนี่ยมีหน้าที่อะไรนะครับ คือหน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือ balance เครื่องไม่ให้สั่นนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าเครื่องสั่นเนี่ยเราก็อาจจะไปมองที่ยางแท่นเครื่องนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วยังมีอาการสั่นอยู่ แล้วก็มีเสียงดัง ก๊อกก๊อกก๊อกอยู่เนี่ยก็ ผู้ต้องสงสัย คนต่อไปก็คือเพลาบาลานซ์นะครับ ส่วนเพลาบาลานซ์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดู นะฮะ ก็นี่นะครับนี่ผมกำลังจะไปเปลี่ยนนะครับ ตัวเพลาบาลานซ์เนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ คือที่มันดังเนี่ยเพราะว่าเฟืองตัวล่างนะฮะมันมันสามารถคอนได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันต่อกันก่อนดีกว่านะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยเอ่อผมจะเปลี่ยนของใหม่เลยนะครับตอนจริงแล้ว Camry ที่ผมขับอยู่นะครับ ก็ ยังมีอาการค่อนข้างเบามากนะครับ แต่ว่าเอ่อถ้าถ้าคนรู้จริงเนี่ย ต่อให้เบามากก็ควรจะเปลี่ยนเลยครับ เพราะว่า อาการถ้าเกิดว่ามันพังหรือว่ามันหักขึ้นมานะครับ มันจะเสียมากกว่า นี้แน่นอนฮะต้องต้องอาจถึงอาจต้องยกเครื่องใหม่เลยกันทีเดียวนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ย เมื่อเฟืองมันแตกเนี่ยมันจะไปตันตรงฝักบัวที่ดูดน้ำมันเครื่องจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน นะฮะพอมันตันปุ๊บเนี่ยน้ำมันเครื่องมันไม่เข้าสู่ระบบนะครับ ก็ทำให้ทุกอย่างไหม้และแห้งนะฮะ นั่นแหละครับก็คือสาเหตุของเครื่องพังนะครับ อ่าเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมก็กำลังจะ ขับไปอู่ช่างการนะครับ แล้วก็ ทำการเปลี่ยนนะครับ พร้อมกับถ่ายของเหลวนะครับ แล้วก็ ตัว นี้เนี่ยเสียงมันเป็นยังไงนะสำหรับใครที่ยังไม่ ยังไม่ยังไม่มีอาการนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเสียงรู้สึกว่าจะเริ่มเงียบไปแล้ว นะครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะให้ดูของก่อนนะฮะ ก็เฟืองเนี่ยจะมีทั้งหมดสองตัวนะครับสองแคมนะครับ อันนี้คือแคมตัว ตัวที่ไม่มีตัวเฟืองคู่นะครับ ส่วนตัวที่มีปัญหาก็จะมีเฟืองคู่นะครับ คือตัวหลังนั่นเองนะฮะมันจะ คอนซ้ายขวาได้นะครับ เดี๋ยวคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงหลังจากนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันก่อน เอาละ นี่นี่เสียงจะมีเล็กๆได้ยินไหมครับกลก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 แล้วนะครับ นะฮะก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะดูแลให้อย่างดีเลยนะครับ นี่ให้ดูตัวเครื่องก่อน ตัวตัวเกียร์ครับแห้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนแท่นเครื่องไปแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าตอนแรกอ่ะคิดว่าเป็นแท่นเครื่องนะครับ นี่หมายเลขเครื่องยนต์ก็จะเป็น สอง เอ แซด นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิป เอ่อของเก่านะครับที่มีเสียงดังเอาไว้แล้วก็เทียบของใหม่นะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะขอตัวเอารถไปซ่อมก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เอาละครับผมจะขอตั้งกล้องแบบแปลกๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากผมวันนี้ไม่ได้ใช้ขาตั้งนะครับ ก็ผมจะโยกเฟืองให้ดูนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย ของใหม่นะครับมันจะโยกได้น้อยมากๆนะครับประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลนะครับมิลนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ไม่ถึงหนึ่งมิลนะครับหรืออาจจะหนึ่งมิลบางครั้งนะครับบางรุ่นนะฮะแต่ของใช้แล้วนะครับ มันจะโยกได้ประมาณเป็นเซนติเมตรเดี๋ยวผมจะโยกไปโยกมา เห็นไหมครับ สังเกต เฟืองตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันพอดีกันแล้วนะฮะ มันจะโยกได้เอ๊บเห็น นะครับผมเห็นไหมครับ มันจะห่างประมาณเซน หรือเกือบเกือบเซนเลยนะครับ เอาละครับก็ ตอนนี้นะครับชาร์บาลานซ์นะครับที่ผมสั่งมานะครับก็มาแล้วนะครับก็ของใหม่นะครับเฟืองด้านในเนี่ย มันจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ นะฮะนี่คือของใหม่นะฮะใหม่ไม่เคยใช้นะครับเดี๋ยวให้ดู แล้วก็ตัวตัวนี้นะฮะ จะไม่สามารถขยับได้นะครับเหมือนที่ผมทำคลิปที่แล้วนะครับ นี่นะครับมาเปลี่ยน สำหรับ Camry นะครับสีดำนะฮะคันนี้เลยนะครับก็ลงทุนหน่อยนะฮะแต่ว่ารับรองกันเลยครับว่า เอฟ ซี ได้ของดีแน่นอนครับฮะทำเหมือนเราใช้เองนะครับแล้วก็ใช้ของใหม่ด้วยนะครับเบิกศูนย์เลยนะครับผมโอเคครับ รับชมคลิปกันต่อได้เลยครับ สำหรับ toyotacamry คันนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีเจ้าของจับจองแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับพี่จิรพรนะครับกับพี่อาทิตย์นะครับจากขอนแก่นนะฮะก็เดี๋ยวผมขอเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วก็จะ ทำให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ก็ตรงนี้บอกว่าราคาพิเศษเลยนะครับแล้วก็พี่จิรพรเนี่ยเขาบอกว่า เขาจะซื้อเอาไปทำบุญนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสวดมนต์ แบ่งปันให้ผมด้วยนะครับผมก็เลยให้เลยนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับนะฮะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมก็จะมา ทำคลิปนะครับในการทำ ไอ เอฟ นะครับหรือว่าการดูแลสุขภาพนะครับ ให้กับคนที่อายุเยอะขึ้นนะครับการทำ ไอ เอฟ เนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะครับนะก็เดี๋ยวเร็วนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ค่อนข้างยาวหน่อยนะฮะใน การดูรถของ Camry นะครับเวลามีเสียงเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราควรจะต้องสังเกตเอาไว้แล้วก็เผื่อใครจะได้เจอ เสียงแบบนี้นะครับก็ลองเปิดคลิปนี้ดูนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับตรงนี้ก็มีม่านหลังด้วย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ